สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ ก็สำหรับ FC ผู้เพิ่นถามมาเนาะค่ะ มื้อนี้บุ๋มก็เลยอยากจะมาทำคลิปสั้นๆ เนาะค่ะ ว่าสำหรับคนที่ปลูกพริกในกระถางแล้วดอกร่วงเนาะค่ะ สาเหตุพริกดอกร่วงมันก็มีหลายสาเหตุ เท่าที่บุ๋มสังเกตมาแล้วว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาของบุ๋มก็คือ หนึ่งเลยเนาะค่ะ ธาตุอาหารบ่เพียงพอเนาะ ธาตุอาหารบ่เพียงพอแล้วมันก็เฮ็ดให้ต้นแม่นะคะ สลัดดอกถิ่มเนาะค่ะ แล้วดอกมันก็จะร่วง แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เราก็ปล่อยให้เขาร่วงไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาบำรุงเอาทีหลังเนาะค่ะเนาะ บำรุงเอาทีหลัง แล้วอีกสาเหตุหนึ่งเนาะค่ะ ก็จะเป็นพวกอากาศร้อนเนาะ อากาศร้อนจัดค่ะ มันก็จะเฮ็ดให้ดอกร่วงได้ พออากาศร้อนแล้วเนาะค่ะ น้ำหรือว่าหน้าดินหม่องเนี่ยค่ะ เนี่ย หน้าดินด้านบนเนี่ยค่ะ มันจะแห้ง สังเกตเลยว่าดินจะแห้ง เพราะว่าถ้าต้นเขาใหญ่แล้วรากเขาจะเต็มเนาะค่ะ รากของเขาก็จะลอยขึ้นมาข้างบนเนี่ย หลายเนาะค่ะ พยายามเนาะ เวลาเรารดน้ำเนี่ย เวลาใช้สายยางหรือว่าใช้บัวรดน้ำเนาะค่ะ ก็ให้มั่นใจได้ว่าเรารดน้ำแล้วเขาซึมลงสู่รากได้ดีนะ พยายามรักษาความชุ่มชื้นของดินไว้ แต่ว่าอย่าให้แฉะเนาะ แล้วอีกสาเหตุหนึ่งจากประสบการณ์ที่บุ๋มปลูกพริกเนาะค่ะ อากาศหนาวเด้อค่ะ อากาศหนาวหรือว่าหนาวชื้น หรือว่าช่วงหน้าฝนเนาะ หน้าฝนเนี่ยค่ะ มันจะเฮ็ดให้น้ำขัง น้ำขังแล้วดินเนาะ ดินบ้านเรามันจะเป็นดินร่วนเนาะค่ะ ดินร่วนมันก็ค่อนข้างที่จะอุ้มน้ำแหน่ พอดินร่วนแล้วจั่งซี้ค่ะ ดินมันก็จะแฉะเนาะ พวกดินแฉะดินหยังนี่ พริกมันก็บ่มักเนาะค่ะ มันบ่มักน้ำขังเนาะ ต้นแม่เขาก็จะสลัดดอกถิ่มเนาะ บางทีมันก็จะเฮ็ดให้รากเน่ารากหยังได้เนาะค่ะ มีสามสาเหตุค่ะ ที่บุ๋มเจอมาจากประสบการณ์ที่บุ๋มปลูกพริกเนาะ แล้วช่วงนี้บุ๋มปลูกเป็นหน้าร้อนเนาะ พอผ่านหน้าร้อนมาแล้วค่ะ อันนี้ชุดที่สามเด้อค่ะ บุ๋มอยากจะมาอัปเดตให้เบิ่ง พอมันผ่านหน้าร้อนมาช่วงนี้ก็เข้าฤดูใบไม้ร่วงเนาะ จะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ พออากาศเย็นลงประมาณ 20 ถึง 30 องศาเนี่ย พริกของบุ๋มมันก็ได้ออกดอกมาใหม่ แต่หลังจากที่เราเก็บผลผลิตออกทุกครั้งเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นรอบแรกรอบสอง เราก็ต้องบำรุงเนาะ เพราะว่าเราปลูกในกระถาง บักพริกมันหากินเองบ่ได้ค่ะ พริกมันหากินเองบ่ได้ เราก็ต้องใส่ปุ๋ยบำรุงเนาะ ของบุ๋มก็เป็นปุ๋ยน้ำ เป็นปุ๋ยหมัก พวกปุ๋ยมูลสัตว์จั่งซี้ค่ะ บางทีก็จะใส่เป็นพวกน้ำหมักเนาะค่ะ น้ำหมักอิหยังต่างๆ ที่เราหมักเองอะค่ะ หรือว่าผู้ใดจะ คำว่าของบุ๋มบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเด้อค่ะ ของบุ๋มบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีอิหยังต่างๆ เลย ก็จะเป็นน้ำหมัก ก็จะใส่พวกซ้ำๆ ลงไปเนาะ สาเหตุที่บุ๋มเจอก็คือพวกอากาศร้อนค่ะ เพราะว่ากระถางนี่บุ๋มก็ได้ปรุงอยู่ ได้ปรุงอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นกระถางดอกไม้เก่าเนาะ บุ๋มก็เลยเอามาปลูกพริก หลังจากนั้นบุ๋มก็เอาดินเก่าเนี่ยค่ะ มาผสมพวกจุลินทรีย์ต่างๆ น้ำหมักจั่งซี้ค่ะ แล้วบุ๋มก็เอามาปลูก เก็บได้สามรอบสี่รอบนะคะ อันนี้รอบสามรอบสี่แล้ว ทยอยติดดอกออกหน่วยมา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกกระถางหนึ่ง มื้อนี้บุ๋มก็จะรีบๆ แหน่ บุ๋มจะไปตลาดเนาะค่ะ บุ๋มก็จะมาถ่ายให้เบิ่งยามว่างๆ เนี่ยล่ะ ก็จะมีคนถามมาบอกว่า พริกดอกร่วงเฮ็ดจั่งใดเนาะ พริกดอกร่วงมันก็คือธาตุอาหารบ่เพียงพอจั่งซี้นะคะ ธาตุอาหารไปเลี้ยงดอกเลี้ยงไอ้นี่บ่เพียงพอ แต่ว่าใบเขายังงามอยู่แบบนี้นะ ถ้าดอกเขาเหลือง ก้านดอกเหลืองนี่ก็แสดงว่าธาตุอาหารบ่เพียงพอเนาะ ก็คือบ่เป็นหยังค่ะ ให้เขาร่วงไปก่อนรอบแรก รอบที่สองเรามาบำรุงเอา เดี๋ยวบุ๋มจะพาไปเบิ่งอีกหนึ่งกระถางสองกระถาง สาเหตุคือกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ชุดแรกบุ๋มก็ปล่อยให้ร่วงออกไปเลยค่ะ เนี่ย พอร่วงออก อีกอย่างหนึ่ง ถ้าดินในกระถางเนาะค่ะ ดินในกระถางแห้ง หรือว่ารากด้านบนมันแห้งตามจั่งซี้ค่ะ พอมันเจออากาศร้อนแล้ว มันก็จะเฮ็ดให้ดอกร่วงได้เนาะค่ะเนาะ พยายามหาหยังมาคลุมไว้ ถ้าปลูกพริกหน้าร้อนหน้าแล้งนี่ เนี่ย แต่ส่ำนี้บุ๋มก็พอละล่ะ ต้นนี้นะ มันดกคักโพดแล้ว บุ๋มก็จะมา ด้วยแดงๆ นี่บุ๋มก็จะเก็บออก เก็บออกไปเป็นเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะ นี่ ต้นนี้ สดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ นี่คือชุดแรกเขาเนาะ ยังบ่แดงค่ะ ชุดแรกยังบ่แดง ชุดที่สองออกมาคือร่วงหมดเลย เนี่ย เนี่ยค่ะ ร่วงหมดเลย บุ๋มก็ปล่อยให้เขาร่วง เดี๋ยวเขาก็สิมีดอกน้อยๆ ออกมาให้เห็นอยู่ เบิ่ง เดี๋ยวบุ๋มจะมาอัปเดตให้เบิ่งว่าเขาชุดต่อไปเนี่ยเขาจะไอ้นี่บ่ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้ ร่วงออกหมดเลยค่ะนี่ ร่วงออกหมดเลย โดนแดดจัดพร้อมทั้งนี้เนาะ เดี๋ยวพ่อบ้านลาวรดให้ ลาวก็รดแต่ด้านบนจั่งซี้นะคะ พอเอาใส่สายยางฉีดด้านบน พอมันฉีดด้านบนแล้วมันก็บ่ลงสู่รากเลยค่ะ เฮาพยายามสังเกตได้ว่า ก็เตือนลาวหลายเทื่ออยู่ เวลาลาวรดน้ำมัน เฮาก็โทษเพิ่นบ่ได้ โตเจ้าของก็บ่มีเวลาดูแลเนาะค่ะเนาะ โทษเพิ่นมันก็บ่ได้ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น แล้วก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าพอบุ๋มมีเวลาบุ๋มก็สิมาสังเกต บุ๋มจะมานั่งเอา เนี่ย เฮ็ดแบบนี้ เพราะว่าน้ำมันซึมลงบ่สู่รากนะคะ ด้านล่างเนี่ย ซึมลงบ่ กระถางอันนี้ก็เก่าแล้วล่ะ ดอกพอมันเจออากาศร้อน เจออากาศหยังแน่นี่ มันก็จะร่วงลงหมดเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยสังเกตได้เห็นบ่ กาวจานพานอยู่นี่ เนี่ย ดินในกระถางนี่บุ๋มก็จะใส่เป็นดินร่วนปนทรายเด้อค่ะ สังเกตเบิ่งเห็นบ่ เทิงทรายเทิงหินกรวด มันก็จะระบายน้ำระบายอากาศได้ดีแน่ เหมาะสำหรับกับพวกหน้าฝนเนาะ น้ำมันก็สิบ่ค่อยขัง แต่ว่าหน้าแล้งนี่มันจะระบายอากาศระบายน้ำได้ดีอย่างหนึ่งก็คือ มันบ่ค่อย อุ้มน้ำเนาะค่ะ ถ้าพยายามมันก็สิเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้อยู่นี่ ก็สิ ถ้าอากาศ 20 ถึง 30 องศานี่ก็พออยู่เนาะ ก็พอดีล่ะค่ะ เพราะว่าบักพริกมันมักอากาศร้อน ร้อนชื้นเนาะ ร้อนชื้น ถ้าร้อนจัดหลายมันก็ร่วงก็หยังออก นี่ ร่วงออกหมดต้นเลยเด้ค่ะ ชุดใหม่นี่ เห็นบ่ สิเป็นแบบนี้ นี่ล่ะค่ะ ผมมาเฮ็ดให้เบิ่ง บำรุงแล้วเด้อค่ะ บำรุงให้ปุ๋ยแล้ว เป็นให้ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำหมักค่ะ น้ำหมักมูลม้าถังหนึ่ง ถังขาวหนึ่ง ผมมีไว้ผมก็เอาไว้ถ้ารดสวนเนาะ ให้น้ำหมักน้ำหยังลงไป ให้บ่อยๆ บ่เป็นหยังค่ะ พวกปุ๋ยน้ำหมักของเฮานี่ มันบ่เสียหายเนาะ มันบ่คือพวกปุ๋ยเคมีเนาะค่ะ ปุ๋ยเคมีเพิ่นให้ มันให้ต้องให้ระมัดระวังเด้ ของเฮามันเป็นปุ๋ยตั้งแต่บำรุงเริ่มแรกจนถึงฤดูการเก็บเกี่ยวเนาะค่ะ มาเบิ่งว่าดอกชุดใหม่มันจะแทงขึ้นมาให้บ่ เนี่ย มันร่วงออกหมดเลยเด้ค่ะนี่ ร่วงจนว่าแห้ง เนี่ย คลิปนี้ผมก็มาส่ำนี้แล้ว ว่าสิมาสั้นๆ แป๊บเดียวก็จนว่าจะ 8 นาที ผมไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์เด้อค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ